รถไฟกำลังเชื่อมต่อกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีธนบุรีนะครับหรือสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับ ผมเฮียต๋องพากินพาเที่ยวจะไปเที่ยวนครปฐมนะครับ ไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะครับและพาทัวร์ตัวเมืองนครปฐมนะครับเจอกันที่นครปฐมนะครับปนปูน
โปรดทราบที่สถานีธนบุรีก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถ
ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ สู่จังหวัดนครปฐมนะครับ เตรียมตัวนับถอยหลังได้เลย ได้เจอกันที่สถานีนครปฐมนะครับ พอบอกเดินทางไปแล้ว นี่ก็คือทางแยกนะครับมาจากหัวลำโพงนะครับ ชุมทางตลิ่งชันนะครับตอนนี้ถึงชุมทางตลิ่งชันแล้วนะครับ นี่คือทางแยกที่จะไปหัวลำโพงนะครับ นี่ก็คือ เส้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่มีเสาตรงนี้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ นี่คือข้างบนก็คือทางด่วน นะครับทางด่วน ทางด่วนศรีรัตน์นะครับ ข้างบนคือทางด่วนศรีรัตน์ส่วนข้างล่างก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่จะไปบางซื่อนะครับ นี้นะครับเราถึงที่สถานีนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะพาไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์กันครับ เจดีย์นครปฐมนะครับตอนนี้อยู่ที่นครปฐมนะครับเรากำลังจะเดินมาที่เจดีย์นะครับ เอาละครับตอนนี้เราถึงจังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะองค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับ ไหว้พระขอพรครับเชิญครับไปเลยครับ วันนี้มาแต่เช้านะครับผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ สงบร่มรื่นดีนะครับ
ไม่ได้ตั้งราคาไว้ ได้ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้ว ขึ้นไปบนวิหารเลยถอดรองเท้าออก ขึ้นไปบนวิหารให้หมด ขึ้นไปแล้ว ถ้าเทียนยัง
รถไฟกำลังเชื่อมต่อกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีธนบุรีนะครับหรือสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับ ผมเฮียต๋องพากินพาเที่ยวจะไปเที่ยวนครปฐมนะครับ ไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะครับและพาทัวร์ตัวเมืองนครปฐมนะครับเจอกันที่นครปฐมนะครับปนปูน
โปรดทราบที่สถานีธนบุรีก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถ
ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ สู่จังหวัดนครปฐมนะครับ เตรียมตัวนับถอยหลังได้เลย ได้เจอกันที่สถานีนครปฐมนะครับ พอบอกเดินทางไปแล้ว นี่ก็คือทางแยกนะครับมาจากหัวลำโพงนะครับ ชุมทางตลิ่งชันนะครับตอนนี้ถึงชุมทางตลิ่งชันแล้วนะครับ นี่คือทางแยกที่จะไปหัวลำโพงนะครับ นี่ก็คือ เส้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่มีเสาตรงนี้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ นี่คือข้างบนก็คือทางด่วน นะครับทางด่วน ทางด่วนศรีรัตน์นะครับ ข้างบนคือทางด่วนศรีรัตน์ส่วนข้างล่างก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่จะไปบางซื่อนะครับ นี้นะครับเราถึงที่สถานีนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะพาไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์กันครับ เจดีย์นครปฐมนะครับตอนนี้อยู่ที่นครปฐมแล้วนะครับเรากำลังจะเดินมาที่เจดีย์นะครับ เอาละครับตอนนี้เราถึงจังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะองค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับ ไหว้พระขอพรครับเชิญครับไปเลยครับ วันนี้มาแต่เช้านะครับผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
พ่อนกแม่นกผู้ใจบุญ เป็นพ่อคนแม่คน
สงบร่มรื่นดีนะครับ
ขอบคุณครับ